สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เรามาเล่นของใหญ่ครับ อันนี้ก็ รถเครนมาพร้อมแล้วครับ คันใหญ่เลยครับ จะ มาเอาถังลูกนี้ลงบ่อนะครับ ที่ไซต์งานครับ ฝนก็กำลังจะมาครับ เมื่อคืนนี้ก็เอารถคันนี้เข้ามาทั้งคืนเลยนะครับ ติดสายไฟ แล้วก็ เส้นทางแคบ นี่ครับเพื่อนๆ ถังกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับ ไดมิเตอร์ครับสามเมตรห้าสิบ รถดูเล็กไปเลยครับ เพื่อนเดี๋ยวพาไปดูวิธีลงถังใหญ่ๆนะครับ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็เริ่มตั้งบูมแล้วครับ ฝนก็จะมา โอ้เร็วๆหน่อยนะลูกพี่ เดี๋ยวฝนมาลูกพี่ก็บอกว่ายกไม่ได้อีก อ่าด่วนๆเลยครับด่วนๆเลย นี่ก็เริ่มยกกันแล้วนะครับ ถังตัวนี้ก็ประมาณ สิบตันครับ ไม่น่าเกินสิบตัน
ยาวยาวยาวเท่าไหร่นะ
ต้องต้องทำแบบนึง นี่ก็ ยกลอยลงไปแล้วนะครับ เฮ้ เรื่อยๆนะครับลูกพี่ เครนตัวนี้เครนแปดสิบตันนะครับ ครับ ใหญ่มาก วิ่งมาเต็มถนนเลย อันนี้ต้องให้ผู้ขาเครนเขา อันนี้เองกันนะครับ ใช้ภาษามือกันครับ นี่ครับ ต้องใช้ภาษามือนะครับ เรียบร้อยครับ ตั้งคืนเป็นที่เรียบร้อยครับ ยกถังใบเดียวนะครับ ราคายกหมื่นสองครับ เทรลเลอร์ ราคาจ้างมาเก้าพันครับ จ้างบรรทุกมา ก็วันนี้มาหน่วยงานของ หมู่บ้านนะครับ อยู่แถวรามอินทราครับ รามอินทราแปดสิบสาม ก็จะมีการแบบยกแบบ เอาให้ตรงครับ พอตรงเสร็จก็จะ เติมน้ำเติมน้ำเข้าไปเสร็จก็กลบทรายครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ผมก็จะมาส่ง ส่งเสร็จแล้วผมก็จะดูดน้ำใส่ เติมน้ำใส่ให้เต็มบ่อครับ ก็น่าจะวันหนึ่งเต็มๆครับวันนี้ อยู่ตรงนี้ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่องเสี่ยพจน์พาลุย คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ นี่ก็ สูบน้ำใส่นะครับ นี่ครับ กันถังลอยครับเวลาฝนตกมา เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ถังใหญ่ ใหญ่จริง ตัวนี้สูบน้ำไปชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ว้าวมันเขาเจ้าขามุกปลาล่ะพูดยังง้อ นี่ครับ ก็ได้ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ใช้ไดโว่สามตัวนะครับ
บ่แล้ว หาบ่มีด้านหาการตั้งนะ แล้วอยากตั้งไปหา
อีกสองตัวลงฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็อยู่นี่ทั้งวันแหละครับจนกว่าน้ำจะเต็ม เอาแผ่นกั้นมันสิว่านั่นบ่ วันนี้แดดครับ โอเคครับเพื่อนๆ